สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนเข้าครัวมาทำเมนูอร่อยๆ แถมหน้าตาน่าทานสุดๆ นั่นก็คือ ผัดเห็ดฟางดอกบานค่ะ ใครที่ชอบเห็ดฟางหรืออยากลองทำเมนูง่ายๆ แต่ได้ผลลัพธ์ที่ว้าว ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ลองไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีนะคะ มีเห็ดฟาง ดอกบาน ดอกตูม เพื่อนๆสามารถเลือกดอกที่ยังไม่บานได้นะคะ แต่วันนี้เอจะเลือกดอกบานนะคะ เพราะว่าดอกบานสดๆแบบนี้ก็จะอร่อยเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ มีกระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ พริกแดงจินดา น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้นค่ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ จะใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ จะนำทุกอย่างใส่ลงรวมกันเลยค่ะ เพื่อความง่ายในการผัดนะคะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ จะคนรวมกันอย่างนี้นะคะ เพื่อความสะดวกในการผัดค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ เดี๋ยวจะมาหั่นนะคะ นำต้นหอมไปล้างให้สะอาดค่ะ แล้วจะมาหั่นนะคะ หั่นประมาณนี้เลยค่ะ 2 นิ้วนะคะ นำพริกมาซอย ซอยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ซอยยาวๆเลย เพื่อความสวยงามนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับความเผ็ดได้ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะ พอค่ะ แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวจะเผ็ดเกินไป เดี๋ยวเม็ดนี้เอาออกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวจะนำเห็ดฟางเราไปล้างก่อนนะคะ นำเห็ดฟางเรามาล้างน้ำผ่านพอนะคะ ล้างน้ำผ่านพอค่ะ เพราะเห็ดฟางเขาจะค่อนข้างช้ำง่ายนะคะ ล้างแค่น้ำผ่านพอค่ะ เดี๋ยวนำไปหั่นค่ะ เดี๋ยวจะหั่นเห็ดฟางแบบนี้นะคะ หั่นผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่งให้หมดเลยทุกดอกค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เห็ดหัก แต่งดำๆออกนิดนึงค่ะ สดๆเลยค่ะ เห็ด ถ้าผัดจะมีความหวานมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลงมือผัดกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เดี๋ยวจะใส่เกลือนิดนึงนะคะ เพื่อดึงรสชาตินะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ใส่กระเทียม สับลงไปค่ะ เจียวให้หอมๆเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน กลิ่นกระเทียม ตอนนี้กระเทียมก็ประมาณนี้นะคะ ใส่เห็ดฟางที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากัน ตอนนี้จะใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เห็ดสุกนะคะ จะไม่ใส่น้ำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเขาออกมาจากตัวเห็ดเองเลยค่ะ ใส่พริกซอยลงไปเลย พริกแดงจินดาที่หั่นเตรียมไว้นะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ จะไม่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเห็ดเขาจะมีน้ำออกมานะคะ นี่เห็นไหม น้ำเขาจะเริ่มคลายน้ำออกมานะคะทุกคน หัวใจสำคัญนะคะ การเลือกเห็ด เราต้องเลือกเห็ดที่สดๆนะคะ ที่นำมาผัดได้นะคะ จะทำให้เห็ดเรามีความหวานอร่อย ต้องใช้ไฟแรงผัดนะคะ เพื่อให้สุกเร็ว นี่ค่ะ ประมาณนี้เราจะใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปแล้วผัดให้เข้ากันค่ะ เป็นไงบ้างคะวิธีผัดเห็ดฟาง ง่ายไหมคะทุกคน เพื่อนๆสามารถทำตามได้นะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ย่อยง่ายมากค่ะ ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์นะคะ แค่นี้เราก็จะได้ผัดเห็ดฟาง ทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วค่ะ ดูค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน เมนูเห็ดฟางแสนอร่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆ เข้ากันดีค่ะ เป็นไงบ้างกันคะ เมนูเห็ดฟางดอกบาน ทำกันง่ายใช่ไหมคะ เห็ดดอกสวยๆ รสชาติก็อร่อยกลมกล่อมแบบนี้ ต้องลองทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเอ๋ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูอร่อยๆ เคล็ดลับดีๆ ในครัวอีกเพียบเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย